ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ตอนนี้สดาอยู่ที่ร้านกินลูกเดียวท่าเรือนะจ๊ะ ท่าเรืออยุธยาเนาะ วันนี้ร้านนี้เคยสดาเคยแนะนำไปแล้ว แต่ว่านานแล้วร้านนี้เป็นร้านอาหารไทยที่รสชาติอาหารเลิศมากๆ วันนี้โชคดีมากเลยเรามากันแบบว่าช่วงเย็นแล้ว ตอนนี้ประมาณห้าโมงเย็นได้มั้ง ไม่มีคนปกติถ้ามาเที่ยงนี่คือ ต้องรอสองสามชั่วโมงอะไหนกวางมี ถึมาแล้วหนึ่งอย่าง นี่เป็นอะไร ส้มตำกุ้งสด ที่นี่จะเด็ดตรงที่กุ้งจะเป็นสด มากินเสิร์ฟมาคู่กันอย่างนี้มากวางถือมา เขาจะเสิร์ฟมาคู่กันอย่างนี้นะจ๊ะ ทีเด็ดไหมน่ากินมาก เลิศมาก ส้มตำกุ้งสด เดี๋ยวสดาจะชิมให้ดู แป๊บหนึ่งตั้งกล้องก่อน
แล้วเอาข้าวเหนียวมาดิ
นี่ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนี่
ปลาเอาข้าวเหนียว
อันนี้เป็นส้มตำกุ้งสด
เอา
เดี๋ยวสดาจะลองชิมให้ดูนะ ว่าเป็นยังไง คือแจ่มตรงที่กุ้งอ่ะเป็นกุ้งเหมือนกุ้งดิบๆอ่ะสดาชอบแบบนี้
ไม่น่าแก่แก่
คือถ้าเกิดกุ้งแบบว่าเป็นสุกๆลวกๆมา มันจะไม่ฟิน
อ่ะ เอาข้าวเหนียวมากินกับส้มตำ
โหหน้าใส
นี่ข้าวเหนียวอะไร นี
หืม
่
เออมันไม่กินก็ทิ้งแล้วเนี่ย
อืม
ลูกมันกินนี่แล้วมันไม่กิน
สะพรึงไหม
แซ่บมาก ขอไข่ไข่มาตุมนิดนึง ขอยัง อือหือ ไข่มาตูมแล้วก็ ส้มตำอีกนิดนึง
ขนาดหน้าใสเขาหน้ายังไม่ได้เลยนะ
อือหือเป็นไง
แล้วเหนียวหมูใครกิน
อันนี้ไปเลย
ข้าวเหนียวหมู
นี่
ไอ้ดาวค่ะ
เขากินไปแล้ว
กับเขา
ไม่กินคู่กันกิน
ทีเด็ด
ส้มตำ
อือหือ เมนูนี้ก็ต้องสั่งนะจ๊ะ เดี๋ยวหาดูใหม่ว่ามีอะไรบ้าง นี่ตอนนี้มาอีกหนึ่งอย่างแล้วมาดูกัน ไว้ นี่เป็นอะไรนะกวางแกงป่าปลากาย
น้ำปลาปลากาย
กวางบอกแซ่บมากๆ
หนึบหนับ
กวางลองชิมดีล่ะ แซ่บเปล่า
อืม
ทีเด็ดไหม
ชิมก่อน
ชิมก่อนวันนี้ผ่านไหมเราชิมด้วย
เค็มหน่อย
อืมจะออกเค็มแต่ว่าก็แซ่บอยู่นะ
แซ่บนะ
แต่ว่าต้องร้านนั้นนะปาเนาะ แกงป่าปลากายนะร้าน
เดี๋ยวให้แม่ชิม
ชื่อร้านเลยนะ ครัวใบไม้เนาะที่ที่เคยเคยเคยถ่ายอันนั้นเนาะ
เอาขึ้นได้เลย
เลิศแต่อันนี้ก็เลิศเหมือนกันค่ะ แต่ว่าอันนั้นจะแบบเนื้อเขาจะเด้งดึงดัง
อืมแซ่บเห็นไหม
อืมเนื้อนี่ก็เด้งเหมือนกันแต่ว่า
อืม
ทำอร่อยไม่ต้องเสียเลย
ก็ออกเค็ม อืม
ไม่เผ็ดไม่อร่อย
แม่ชอบมาก
ฟังแม่ฟังแม่
แม่อร่อยไหม
นี่มากับป๊ากับแม่ด้วยพาแม่ป๊ามาเก็บ
อร่อยมากเลยเผ็ดเผ็ดแซ่บแซ่บ
จับจับจับเดี๋ยวมาใหม่นะแป๊บนึง มาแล้วอีกสามเมนูเดี๋ยวให้ดูรูปแป๊บนึง อันนี้เป็นกุ้งกระเทียมทีเด็ดนะจ๊ะโซดาเคยบอกแล้วว่ามันเลิศมากๆ และนี่ก็เลิศเหมือนกัน ผัดไทยไร้เส้นไร้เส้นในที่นี้เขาใช้เป็นเส้นเซี่ยงไฮ้แทน แล้วก็เป็นทอดมันปลากายของคุณแม่ฉันเอามาชิมให้ดูแป๊บนึง ตั้งกล้องก่อนนะ มาชิมกุ้งเลยก่อน กุ้งกระเทียม กุ้งกระเทียม มันฟินมาก ถ้าไม่เปลี่ยนแปลงนะ ถ้าวันนี้เหมือนเดิมนะ คือมันฉ่ำอ่ะ แล้วมันก็แบบ กระเทียม มาแล้วกุ้งกระเทียม
แจ่มเนาะ
อืม อร่อย แต่เหมือนจะวันนี้จะหวานน้อยลงกว่าวันอื่น หัว หัวกุ้ง
อืม
อืมมันกุ้ง
แม่เผ็ดมากนะ
เคี้ยวได้เลย อันนี้เป็น
แม่น้ำตาจะไหล
ผัดไทยไร้เส้น จะเป็น
มาก เผ็ดมาก
เซี่ยงไฮ้ เรามาชิมกัน
เอาให้โบ๊ทอ่ะ
ผัดไทยไร้เส้น
อะไรเอาให้
อืมอร่อยอ่ะ
จำเลยใช่ไหม
อันนี้อร่อย
เฮ้ยของเรื่องนะ
อืมตกน้ำไหม
อะไรตก
ไม่ตกไม่ตกไม่ตก
แป๊บนึงนะ มา มาดูทอดมัน เพราะว่าโซดาไม่ชอบกินทอดมันให้แม่โชว์ แม่กินทอดมันว่าอร่อยไหม เหนียวไหม แม่กำลังเผ็ดอยู่
น้ำมูกน้ำตาไหล
น้ำหูน้ำตาไหลหมดแล้ว
อร่อยมากทอดมันอร่อยมาก
อร่อยมาก นี่
อร่อยมาก
อร่อยมาก กินเลย
อืม
เป็นไง แม่โซดาก็กินใช่ย่อยที่ไหนนะ โซดาไม่ชอบกินทอดมัน
น่ากินน่ากิน
ไม่ชอบกินทอดมันปลากาย ไหนกวางชิมไหมนี่ยังอ่ะ ชิมผัดไทยยังเลยไหม
แล้วจะผัดไทยอร่อยนะ ลองแบบคลุก
ใช่คลุกใส่พริกนิดนึง
มีเป็นไม้ด้วย
อืมมันนัวนัว
เอออร่อย อืมมันนัวๆมันจะออกเหมือนเป็นเขาเรียกว่าน้ำมะขามออกเปรี้ยวหวานอ่ะโซดาชอบเต้าหู้
อืมอร่อย แม่ชิมยัง
แล้วอร่อยอืมใส่กุ้งเยอะว่ะ
อร่อยเนาะ อืม อร่อย
ร้อยห้าสิบ
อร่อยเดียว วันนี้โชคดีนะกวางน้องมาแบบว่า
ที่สุดเลยอ่ะ
เหมือนคนไม่เยอะอะเต้าหู้ขอขอเต้าหู้
วันนี้ฟินมาก อืม ฟินเนาะ
เต้าหู้ของโปรดของโซดา แต่ว่าแกงป่าแนะนำว่าถ้าใครไม่ถึงจริงห้ามสั่ง
ฟินเวอร์
เพราะว่าเผ็ด
จริงๆเผ็ดจริง
มาก อลังการเอฟเฟกต์กุ้งกระเทียม
โบ๊ทกินกุ้งป่ะ
เนี่ยกวาง
ฮะ
อีโบชอบกินหัว
ๆอืม
กวางตัดเออได้แล้วพอดีเลย
นะ
กุ้งกระเทียม ปลากินอะไร
กินในส้มตำกุ้งสด
อืมปลาเขาชอบกินปลาเขาบอกว่า
เอาอีกไหมป๊า
รสชาติแบบว่า
ฮะ
คงที่ไม่เปลี่ยนเลย
เอาไหม
รส
เอาเอาอีกที่เนาะ
ส้มตำอ่ะสั่งเพิ่ม
ดอกแมวนี่
เอามาเหอะเขาแถมมาให้อยู่แล้ว
เฮ้ยเอามา ส้มตำกุ้งสดเพิ่มที่หนึ่งค่ะ
ผัดไทยไร้เส้นแซ่บเนี่ยจริงๆกับข้าวที่นี่อร่อยเยอะยังมีอีกหลายอย่างที่อร่อย มีทั้ง มีกุ้งแม่น้ำเผามีแกงป่ามีแล้วก็มีอะไรไม่รู้ว่าเยอะอะเยอะคือสั่งอร่อยเกือบหมดอะเพราะว่ารับประกันจริงแต่ว่าอย่ามาช่วงเที่ยงนะคนเยอะมาก ครับก่อน โอเค ตอนนี้โซดากินเดี๋ยวจะไปกินต่อแล้ว เดี๋ยวมาให้ร้านนี้นะจ๊ะ ดูเมนูเอานะจ๊ะ มีเบอร์โทรด้วย
เอาอะไรอีกไหม
เปิดกี่โมง
ลองเอาลองเอาอะไรอีกไหม
ให้โทรมาถามทางเอาเอง
ไม่ไม่ไม่
เพราะว่ามามาอาจจะยากนิดนึงสำหรับคนไม่เคย
เจยี่เอาอะไรอีกไหม อยากกินอะไรล่ะ อร่อยเนาะ
โทรมาถามทางเอาเองเลยนะจ๊ะร้านกินลูกเดียว search เน็ตก็ได้มีเยอะแยะ
เอาอะไรไหมอยากกินอะไร เอา
ให้แม่มันดูเอง
เดี๋ยวโซดาจะไปกินต่อแล้วอ่ะแม่หนูสั่งเพิ่ม
เออให้แม่ดูดีกว่า
โชคดีมาคนไม่เยอะมาก
เธออยากกินแซ่บ
เดี๋ยวกินเดี๋ยวจะไปแล้วนะ
ๆยำยำ
กินเต้าหู้อีกชิ้นหนึ่งก็ไปละ นี่อะไรอะกวาง ไม่ใช่อะเต้าหู้
อันนี้ยอมว่ะ
โอเค ไปแล้ว
ยอมว่ะ
ไปแล้วแม่ปะ แม่ปะไปแล้วนะ
อ้าว
แม่
บ๊ายบาย ไปแล้ว